ผมเป็นอาหารนะอินเดียนะครับผม จะเรียกอาหารหรือเรียกขนมก็ได้ใช่ไหมบัง
เรียกขนมไม่ถนัด เรียกที่รักก็ได้นะจ๊ะเอ้ย
ร้ายไม่เบานะบัง
ตัดออกด้วยเดี๋ยวเมียกูดู อันนี้ใส่ส่วนผสมจากฝรั่งเศสลงไป เรียกว่า
อะไรนะบัง
มะขามเปียก
อะไรนะ
มะขามเปียก ไอ้ชิบหาย ผงสูตรพิเศษ ผงวิเศษเนี่ยจะทำให้มันกลมกล่อมนัวในช่องท้อง บอกเลยว่า จากนั้นก็ใส่นี่เลย มันคือแป้งจ้ะ มันคือแป้ง
แหม คุ้นๆ เหมือนออกข่าว
แป้งทั้งนั้น ใส่สมุนไพรบดลงไปแบบนี้ บอกเลยว่าแซ่บซี้ด เครื่องปรุงพร้อมแล้วก็ขยำเลยจ้า นี่แหละคือน้ำราดของขนมเรานะจ๊ะ
เออ บังไม่ถอดจากกำไลนะ
โอ้ เนี่ยสูตรลับความกลมกล่อมเลย ไอ้หนุ่มอย่ายุ่ง
แหมดุซะด้วย
কালারটা খুব সুন্দর
บังบอกเลย เคล็ดลับความเจ้มจนที่ทำให้ลูกค้าติดใจกันเลย เอาละคลุกก่อน
ลูกค้าคนอื่นนะผมไม่ห่วง ผมห่วงผมนี่แหละบังเอ้ย
เอาละได้ที่แล้วหนุ่ม เอาละครับลูกค้า ขนมจากสรวงสวรรค์สถานยุทธภพได้มาถึงแล้ว เป็นไง น่ากินใช่ไหม เออ เอาละส่วนถัดมาก็ปอกมันฝรั่งเลยจ้ะ
โอ้ บังใช้นิ้วไม่ร้อนแล้วครับเนี่ย
มือบังมาระดับเทพเจ้า บังปอกมาตั้งแต่เด็ก โอ้ย โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยบังปอกปอก
อันนั้นแถวบ้านเรียกถอดครับบัง
แม่งเริ่มร้อนแล้ว อุ้ย อุ้ย เกือบแล้วกู เอาละ บักมันฝรั่งแล้วก็ได้ละ ใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไป บอกเลยเองถ่ายไปก็ทำตามบังไม่ได้หรอก
ทำไมครับบัง
กูทำไม่เหมือนเดิมสักวันอะ
ผงอะไรอะบัง
โอ้โห เองไม่รู้จักหรอก เรสแซน
อะไรนะบัง เขาเรียกอะไรนะ
เรสแซน
อะไรนะ
รสดีอะ อายิโนโมโตะอะไอ้เวรเอาละ
เฮ้
มันยังไม่แสบดากถึงใจพอ เราจะเติมนี่เลย ปาปริก้า นี่ บันเทิงทวาร ยังไม่ถึงใจ พริกอีกสักหน่อย เพื่อความเจ้มจน นี่
สูตรนี้ลูกค้าบังนี่ชอบกันเลยใช่ไหมครับ
เออ ไม่รู้อะ บังชอบ บังก็เลยทำแบบนี้ ต่อไปก็ใช้เครื่องบดที่ดีที่สุดในโลก
อะไรครับบัง
มือนี่แหละครับ อัตโนมือ นี่นะความเจ้มจนที่มันจะเข้ากันได้อย่างลงตัว มือนี่แหละคืออุปกรณ์ทำอาหารที่ดีที่สุดในโลก
แต่กำไลบังนี่
เออ ช่างกูเถอะ เอาละ หยำมาสักพักหนึ่งก็เริ่มได้ที่กันแล้ว ลูกค้าก็มาแล้ว ไอ้เปิดรอแป๊บหนึ่ง ลุงกำลังปั้นอยู่ เหี่ยงไปหน่อย เติมน้ำหน่อย เอาละ ส่วนผสมมันนอนก้น บังขอคนอีกสักทีหนึ่งละกัน เอาละ <laughs> เออ นี่แหละ พริกเต็มๆ แสบมือใช้ได้เลย พร้อมที่จะให้ลูกค้าได้ลิ้มลองกันละ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่านาฮิครับ นาฮิ
สวัสดีไอ้ปื๊ดไอ้นาฮี อ่ะ เอาไปชิมให้กระเพาะมันตื่นตัวก่อน
โอ้ โอ้ เจ้มจน ชอบ
เป็นไง กระเพาะสั่นเลยสิมึง อันแรกนะครับ ผมก็ปั้น แล้วก็ใส่ลงไปในขนมปังกรอบ จากนั้นก็ให้เด็กมันไป ตักน้ำไปหนึ่งที แดก เป็นไง เดี๋ยวบอกบังให้ชื่นใจสิ
โอ้โห อร่อยเลิศ อร่อย
โอ้ บังได้ยินก็ชื่นใจ แม่เห็นเองกินแล้วเนี่ย น่ากินขึ้นเยอะเลย โอ้ย เห็นแล้วก็อยากกินเอง
บังก็กินสิครับ
โอ้ บังเกรงใจ โอ้ย ไม่เป็นไร โอ้ย ไอ้หนุ่มกินเลย โอ้ย เอาไปอีกคำ
โอ้โห บังก็ใส่รัวเชียว
นี่ครับ มันฝรั่งบดสูตรเด็ดของบัง แล้วมึงไอ้ตากล้อง มึงไม่กินหรือไงมึงอะ
กินสิครับบัง โอ้โห มาขนาดนี้แล้วนะ ให้บังขายลูกค้าก่อนครับผม เดี๋ยวผมจัดแน่นอนบัง ไม่ต้องห่วง
วิธีการเตรียมนะ ก็ขั้นแรกเลยก็เอาเตรียมผัก จากนั้นก็เอาขนมปังมาเจาะรู เอาไส้เราทำใส่เข้าไปแบบนี้ ลูกค้าบางคนก็ชอบใส่ผัก เราก็ใส่ให้ไปนี่ แถบนี้เราใส่ผักให้หมดเลย นี่
โอ้ บังทำมาหลายปีหรือยังครับเนี่ย
โอ้โห บังคล่องขนาดนี้ บอกเลย
หลายปี
เมื่อวาน ทำเมื่อวานบอกตำนานไว้ก่อน <laughs> เขาจะได้ดูว่าเรามีภูมิ มีภูมิ แต่ถ้าเมียยืนคุมรับรองมีตาย แฮ่